สวัสดีค่ะ ชาว Mina Goodlife นะคะ วันนี้มาเจอกับน้ำนะคะ วันนี้น้ำมา ดูต้นไม้ดอกไม้รอบบ้านนะคะ แล้วก็จะพาไปดูต้นฟันสิงโตหรือ Löwenzahn ในภาษาเยอรมันค่ะ ไปดูกันเลย
อันนี้คือต้น ต้นคะน้าใบหยิกนะคะ ปลูกตั้งแต่ปีกายเนี่ย ทนหนาว น้ำปล่อยไว้เอาเม็ดมัน นี่ ทิวลิปก็เริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวปีนี้น้ำว่าจะทาสี ทาสีผนังใหม่ ดูตรงนี้มันออกสองดอกพร้อมกัน นี่ค่ะน้ำนำเสนอ เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็ออกเต็มแล้วเหมือน ออกอย่างเงี้ยค่ะทุกก้านเลย นี่ นี่ ให้ดูนี่ หอมด้วยนะคะนี่ นี่ หอมด้วย เดี๋ยววันนี้น้ำจะพามาดูหน้าบ้านน้ำนะคะว่า มันมีผักอะไรที่กินได้นะคะ อันนี้เลยค่ะ เมื่อวานนี้น้ำเพิ่งแกงไป ฟันสิงโตนะคะ นี่ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ ดอกเป็นอย่างนี้ ดอกเป็นเหลืองๆนะคะ ใบเขามันมีได้หลายลักษณะนะคะ มีใบแบบใบเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้ถ้าเขายังอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ นี่ ดอกเหลืองๆอะนะคะ น้ำจะบอกว่าเอาไปแกงเหมือนแกง แกงกะทินะคะ นี่ เขาก็จะมีรากอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ อร่อย มีขึ้นอยู่ทั่วไปละค่ะ นี่ เดี๋ยวน้ำให้ดู อ่ะ นี้น้ำจะมามาดูนี่นะคะ ดูอ่า ดอก ฟันสิงโตค่ะ คือน้ำให้ดูต้นมันไปแล้วนะ อันนี้มันคือดอกฟันสิงโต เนี่ย เนี่ยค่ะ มันก็ออกดอกอย่างเงี้ย ดอกมันนะคะ ใช้เก็บไว้ไปทำชานะคะ เออ แต่ดอกตูมมันอะเวลาที่เราทำกับข้าวค่ะ นี่ อร่อย มันจะออกหวานหวาน นะ มันก็มีใบนะคะ ใบมันก็แล้วแต่ใบมันเลยค่ะ นี่ใบมันเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าใบอ่อน ใบอ่อนมันนะคะ ก็จะสามารถเป็นอย่างนี้อีกนั่นแหละ เนี่ย นี่ นะคะ นี่ รสชาติมันก็จะเป็นขมขมอะค่ะ นี่ใบอ่อนมัน นี่ เยอะ ขุดเอาใช้ใช้มีดก็ได้ค่ะ มาขุด นี่ มันก็อยู่กับตามนี่นะคะ นี่ค่ะชอบเก็บ นี่ค่ะเก็บดอกไม้เหรอคะ เก็บดอกไม้ เก็บดอกอะไรคะ ดอกฟันสิงโตไหนขอให้แม่หน่อยค่ะ อยากขอ อืม มีอีกไหมคะ มีอีกไหมลูก น่นเต่าเต่าหนูอยู่นู่นน่ะลูก เต่าไปเอาเต่าไป เดี๋ยวเต่าหาย อืม เต่า เต่า เดินดีๆลูก เต่าหนูอยู่ไหน อย่า อย่าเต่า <laughs> เนี่ยค่ะ ใครที่ ยังไม่เคยทานนะคะ แกงกะทิค่ะ อร่อย แกงกะทิกับพริกแกงกับหมูสามชั้นนะคะ อร่อยมาก นี่ ถ้าเลือกต้น เลือกต้นที่มันแบบ อ่อนอวบอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบ เหมือนบะ เหมือนดอกเล็กๆอยู่ค่ะ อร่อย นู่นอยู่น้ำจะให้ดู แถวนี้นะคะ คือเยอะอ่ะ นี่ อืม อืม